せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ภรรยาสุดหวง บทที่ 135 พริบตาเดียว พระสนมก็จะอายุ40แล้ว บ่าวยังจำได้ถึงครั้งแรกที่พบท่าน พระสนมเพิ่งอายุ9ขวบ ศีรษะก้าวมวยสองข้าง มองบ่าวอย่างเขินอายอยู่บ้าง แต่กลับแสร้งวางท่าเหมือนผู้ใหญ่ซูเฟยหลุบตาลง สีหน้าสงบเงียบ หลี่กูกูไม่สนใจ อธิบายกับนางอย่างไร้เรี่ยวแรง พระสนมสงสัยบ่าว บ่าวไม่โทษท่าน แต่พระสนมคิดดูให้ดี บ่าวไม่มีบิดามารดา พี่น้องชายหญิงตั้งนานแล้ว อยู่ลำพังเพียงคนเดียว จะหวังผลประโยชน์อำนาจหรือ บ่าวเป็นนางกำนัลใหญ่ข้างกายพระสนม จะใฝ่สูงกว่านี้ได้อีกหรือ หรือว่าบ่าวกลัวตาย ถูกคนข่มขู่ กล่าวถึงตรงนี้ นางก็ยิ้มอย่างภูมิใจ พระสนมยังจำได้หรือไม่ ตอนท่านตั้งครรภ์สู้อ๋อง อาหารทุกจาน ยาบำรุงทุกชาม ล้วนเป็นบ่าวที่ชิมก่อนส่งให้ท่าน บ่าวติดตามท่านมาหลายปี พระสนมสงสัยบ่าว บ่าวไม่โทษท่าน แต่ในใจบ่าวเจ็บปวด เพราะสะเทือนใจเกินไป ร่างกายทนรับไม่ไหว หญิงชราจึงไอรุนแรงออกมา ซูเฟยรีบลูบหลังให้นาง เห็นมุมปากของหลี่กูกูมีเลือดไหลออกมา ซูเฟยก็อึ้งไป เพิ่งตระหนักได้ว่าหลี่กูกูไม่ไหวแล้วจริงๆ พระสนม ข้าต้องไปแล้ว ข้าไม่เต็มใจ ข้างกายพระสนมยังมีคนถอยอยู่ พระสนม หลี่กูกูยังคงกุมมือนางแน่น หลี่กูกูยังไม่ทันเอ่ยจบ ร่างที่โน้มมาข้างหน้าก็เซลง ทั้งห้องเหลือเพียงความเงียบสงัด ซูเฟยจ้องผู้อาวุโสที่อยู่เป็นเพื่อนนางมาหลายปี เรื่องการก่อนปรากฏชัดในความทรงจำ ในใจเกิดความรู้สึกเสียใจขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว นางเข้าใจหลี่กูกูผิดไปใช่หรือไม่ แต่ถ้าหลี่กูกูบริสุทธิ์ ชุยวัน หลี่กูกูเลี้ยงดูนางจนเติบใหญ่ ชุยวันก็เป็นคนที่นางเลี้ยงดูมากับมือ ไฉนชุยวันต้องทำร้ายพี่สะใภ้สี่ด้วย เรื่องที่เกิดกับสกุลชุยในงานเลี้ยงวันเกิดของบิดาตอนเดือน 5พลันปรากฏขึ้นในหัว สวีจิ้นไม่ช่วยชุยหวันนั้นพอเข้าใจได้ ชุยหวันเข้าใจญาติผู้พี่ว่าสงสัยนางก็มีเหตุผลอยู่ แต่กลับมีเรื่องหนึ่งที่ไม่สมเหตุสมผล ไฉนชุยหวันจึงต้องไปเด็ดดอกบัว เพื่อเอาใจพี่สะใภ้สี่ เอาใจหลานชายหรือ เรื่องซุกซนเช่นนี้ฉินอวิ๋นอี้สามารถทำได้ ชุยหวันกลับไม่ใช่คุณหนูแบบนั้น ตั้งแต่เด็กนางก็สงบเสงี่ยมรู้ความ ไฉนตอนเดือนห้าที่ครอบครัวมารวมตัวกันจึงละเมิดกฎได้ ถ้านางตกน้ำจริงๆ ถ้าสวีจิ้นลงไปช่วยจริงๆ ถ้าคนทั้งสองสัมผัสเนื้อตัวกัน ชุยหวัน ถ้าชุยหวันคิดอยากแต่งให้บุตรชายคนโต เช่นนั้นนางก็มีแรงจูงใจในการวางยาใส่กระถางดอกเบญจมาศ ร่างของซูเฟยสะท้านเฮือก นางไม่กล้าเชื่อ ไม่อยากเชื่อ สาวน้อยที่นางปฏิบัติเหมือนกับบุตรสาวแท้ๆ จะโหดเหี้ยมเจ้าแผนการได้เพียงนี้ นางไม่อยากเชื่อ แต่สมมุติว่านี่คือความจริง นางจะมองบุตรชายคนรองแต่งกับสตรีเช่นนี้ได้หรือ ซูเฟยมองหลี่กูกูที่นอนตายตาไม่หลับบนเตียง หาข้ออ้างให้ชุยหวันโดยสัญชาตญาณทันที บางทีหลี่กูกูอาจจะเป็นคนทำ ขอเพียงนางเชื่อคำก่อนตายของหลี่กูกู บุตรชายสองคนของนางก็จะกินแหนงแคงใจกันเพราะชุยหวัน บุตรชายคนรองชอบชุยหวันถึงเพียงนั้น เขาจะต้องเชื่อว่าชุยหวันเป็นผู้บริสุทธิ์แน่ บุตรชายคนโตให้ความสำคัญกับภรรยาและบุตรชาย ถ้าสงสัยชุยหวันขึ้นมาจะต้องผูกใจแค้นไม่เลิกรา สองพี่น้องซูเฟยไม่กล้าคิดต่อไป นางแสร้งทำเป็นสุขุม ขณะกลับตำหนัก หลี่กูกูป่วยตาย ถูกคนหามออกไปในวันนั้น ฝังร่างในสุสาน สำหรับนางกำนัลที่มีฐานะ เมื่อข่าวแพร่ออกไป ฮองเฮาได้ยินแล้วก็ประหลาดใจเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ซูเฟยกลับนอนไม่หลับทั้งคืนวันที่สอง นางส่งคนไปรับตัวชุยหวันเข้าวัง หลี่กูกูตายแล้ว คนร้ายตัวจริงเป็นนางหรือไม่นั้นไม่สำคัญ แต่สำหรับชุยหวัน ซูเฟยจะต้องสอบถามให้ชัดเจน ท่านป้า ท่านคิดถึงข้าหรือ ชุยหวันเดินเข้ามา ยิ้มสดใส มือถือเสื้อคลุมผูกคอตัวหนึ่งไว้ ข้าก็คิดถึงท่านป้า ถือโอกาสเย็บเสื้อคลุมให้ท่านก่อนอากาศเย็นเต็มที่ ท่านลองใส่ดู ซูเฟยยิ้มเรียกนางมาข้างกายเหมือนเมื่อก่อน รับเสื้อคลุมผูกคอมาดู เอ่ยชมเสียงเบา ฝีมือเย็บปักของหวันหวันรุดหน้าขึ้นจริงๆ ชุดเจ้าสาวเย็บเสร็จแล้วหรือ อย่ามัวแต่เย็บเสื้อคลุมให้ข้า ทำให้งานแต่งของตนเองล่าช้าไป ถ้าท่านป้าล้อข้าอีก ภายหน้าข้าก็จะไม่มาแล้ว ชุยหวันก้มหน้า ขอหน้าแดง ซูเฟยมองใบหน้าเขินอายของนาง ส่งสายตาให้เฉินกงกง เฉินกงกงจึงส่งสัญญาณให้พวกนางกำนัลออกไป เหลือเขาอยู่รับใช้คนเดียวในห้อง ชุยหวันมองตามพวกนางไปอย่างประหลาดใจ หันมามองซูเฟยอย่างงุนงง ซูเฟยก็ไม่อ้อมค้อม จ้องตานางเอ่ย เมื่อวานหลี่กูกูตายไป ก่อนตายนางบอกข้าว่าคนที่ใส่กลิ่นชะมดลงในกระถางดอกเบญจมาศไม่ใช่นาง ชุยหวันตื่นตะลึงก่อน จากนั้นก็มีสีหน้าเลื่อนลอย ตามมาด้วยการผุดลุกขึ้นยืนทันทีอย่างไม่อยากเชื่อ ถามอย่างหดหู่ ท่านป้า ท่านป้าสงสัยข้าหรือ กล่าวถึงตอนท้าย น้ำตาเม็ดใหญ่เท่าถั่วก็ร่วงลงมา นางปิดปากร้องไห้ ท่านป้าสงสัยว่าข้าทำใช่หรือไม่ ท่านเห็นข้ามาตั้งแต่เด็ก ท่านก็สงสัยข้าหรือ นางคล้ายกับได้รับความอดสูใหญ่หลวง สายตาของชุยหวันกวาดมองไปรอบๆ เห็นบนตั่งนอนวางกล่องเย็บปักไว้ โผกายเข้าไป คว้ากรรไกรมาทิ่มใส่ข้อมือตนเอง หวันหวัน หยุดก่อน ซูไฟตกตะลึง ชุยหวันปักกรรไกรเข้าข้อมือแล้ว เฉินกงกงสังเกตอยู่ด้านข้าง พุ่งเข้าไปแย่งกรรไกรก่อนซูเฟย พยุงร่างชุยหวันที่ส่ายโงนเงน คุณหนูชุย ใหญ่ต้องทำเช่นนี้ ซูเฟยร้อนใจยิ่งกว่าเขาอีก พยุงชุยหวันมาพิงหัวเตียง สั่งให้เฉินกงกงไปเชิญหมอหลวงหลิว ประจำตำหนักเจ้าหนิงมาด้วยสีหน้าซีดขาว เฉินกงกงไปแล้ว นางก็หยิบผ้าเช็ดหน้ามากดมือของชุยหวัน เห็นผ้าเช็ดหน้าเปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างรวดเร็ว น้ำตาก็ไหลอาบดุจสายฝน ฉันไหนเจ้าโง่เช่นนี้ เจ้าอธิบายดีๆกับข้าก็ได้ ข้าจะไม่เชื่อเจ้าเชียวหรือ ถ้าเจ้าเป็นอะไรไป จะให้ข้าเสียใจจนตายหรือไร ชุยหวันก็ร้องไห้เช่นกัน เจ็บจนสูดปาก ร่างสั่นไปทั่ว ข้าเรียกท่านว่าท่านป้า แต่ในใจข้า ท่านไม่ต่างอะไรกับมารดา แม่ข้าไม่เชื่อใจข้า ข้าอยู่ไปจะมีความหมายอะไร ท่านอย่าสนข้าเลย ให้ข้าตายไปเถอะนางพยายามดึงข้อมือตนเองกลับมา ซูเฟยกดมือนางไว้แน่น มองเลือดของหลานสาวที่อาบย้อมมือตนเอง ทั้งเสียใจทั้งคับแค้น ล้วนเป็นป้าที่ไม่ดี เป็นป้าที่ไม่ดีเอง หวันหวันอย่าร้องไห้เลย ภายหน้าป้าไม่สงสัยเจ้าแล้ว เรื่องนั้นเป็นหลี่กูกูที่ทำ ก่อนตายนางยังคิดยุแยงความสัมพันธ์ระหว่างพวกเรา หวันหวันอดทนไว้นะ ป้าผิดไปแล้ว ชุยหวันหลับตา ร้องไห้ออกมาเงียบๆ ใบหน้าซีดขาวดุจกระดาษจากการเสียเลือดมากเกินไป แต่ในใจนางกลับปลอดโปร่ง ใช้เลือดมากขนาดนี้มาแลกกับความไว้วางใจในอนาคตก็คุ้มแล้ว นางไม่อาจให้ท่านป้าสงสัยนาง นางไม่เหลือหลักฐานก็จริง แต่ก็ไม่อาจแก้ตัวได้ชัดเจน เช่นนั้นความสงสัยในใจของท่านป้าก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่รักเอ็นดูนางเหมือนบุตรสาวแท้ๆอีกต่อไป นางล่วงเกินสุยจิ้นไปแล้ว ไม่อาจล่วงเกินท่านป้าได้อีก แม้สุยเฮาจะเป็นที่พึ่งพิงในครึ่งชีวิตที่เหลือของนาง แต่ท่านป้าจึงจะเป็นคนหนุนหลังนางอย่างแท้จริง เป็นมารดาที่สุยจิ้นต้องกิ่งเกรง หมอหลวงรีบร้อนมาถึง พันแผลรักษาอาการบาดเจ็บให้ชุยวัน เมื่อรู้ว่าชุยวันไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตแล้ว ซูเฟยก็คล้ายเพิ่งตื่นจากฝันร้าย ไม่รู้ว่าเพราะอยู่ในห้องหลี่กูกูนานเกินไป จนติดไข้มา หรือเพราะการตายของหลี่กูกูนำมาซึ่งความสะเทือนใจ และความรู้สึกสับสนให้นาง หรือเพราะละอายใจตำหนิตนเองหลังจากชุยหวันเกิดเรื่อง ซูเฟยจึงล้มป่วยลง วิงเวียนหมดสติ ลุกจากเตียงไม่ขึ้น เฉินกงกงอยากไปรายงานจักรพรรดิเจียเหอ ซูเฟยไม่ยอม แล้วก็ไม่ให้เขาไปรายงานพวกสุยจิ้นพี่น้องด้วย เฉินกงกงได้แต่ตอบรับ แต่หมอหลวงหลิวเข้าออกตำหนักเจาหนิงบ่อยๆ ย่อมปิดบังคนที่มีใจแอบแฝงไม่ได้ ฮองเฮาทราบข่าวแล้วก็ยิ้มอย่างลำพองใจ นางนึกว่าซูเฟยไม่แยแสความโปรดปรานของจักรพรรดิเจียเหอจริงๆ ตอนนี้ล้มป่วยแล้ว เห็นได้ว่าท่าทางสุขุมปลอดโปร่งก่อนหน้านี้ล้วนเสแสร้งออกมาทั้งสิ้น ในเมื่อซูเฟยฝืนสังขารไม่ยอมให้คนไปรายงานจักรพรรดิเจียเหอ นางก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งโดยใช่เหตุ แต่น่าเสียดายที่นางไม่ใช่ผู้เดียวที่ทราบข่าว หลี่กุ้ยเหรินกวนอิงก็รู้แล้ว นางถามเซี่ยอินอย่างสงสัย ทราบหรือไม่ว่าซูเฟยป่วยเป็นโรคอะไร เมื่อซิ่วหนีทุกคนเข้าหอซูซิ่วแล้ว ก็จะได้รับนางกำนัลสองคน เซี่ยอินกับตงเสวี่ยเป็นนางกำนัลที่ปรนนิบัติกวนอิง คนทั้งสองตั้งใจปรนนิบัติกวนอิงเต็มที่ กวนอิงจึงเชื่อใจพวกนางยิ่งนัก ได้ยินว่าป่วยเป็นไข้จากลมเย็น เซี่ยอินเอ่ยเสียงต่ำ กวนอิงร้องอ้อ เช่นนั้นหมอหลวงดูอาการให้แล้ว ก็คงจะดีขึ้นกระมัง หมอหลวงในวังเป็นหมอที่ดีที่สุดในใต้หล้า อาการป่วยเล็กน้อยนี้ย่อมไม่ครณามือ เซี่ยอินไม่เอ่ยอะไร แต่ตงเสวี่ยคิดอะไรขึ้นมาได้ เอ่ยเตือนเสียงเบา กุ้ยเหริน ซูเฟยเป็นหนึ่งในพระสนมเอกของวังหลัง ถึงแม้ฮ่องเต้จะโปรดปรานท่านคนเดียวในตอนนี้ ซูเฟยก็ยังมีองค์ชายสองคนอยู่ นางยังมีความสำคัญในพระทัยของฮ่องเต้อยู่ บัดนี้ซูเฟยป่วยหนักติดเตียง ฮองเฮาทราบข่าวแล้วก็ไม่ไต่ถามอะไร แต่ถ้าท่านทูลฝ่าบาท ใยมิใช่ทำให้เห็นว่าท่านมีเมตตาใจกว้าง พูดไม่น่าฟังหน่อยก็คือ ซูเฟยอายุใกล้40แล้ว ทั้งยังป่วยหนัก ฮ่องเต้เสด็จไปเยี่ยมนางแล้ว ก็ไม่มีทางค้างคืนที่นั่น เช่นนี้ก็ถือว่าท่านมอบไมตรีใหญ่หลวงให้ซูเฟย ทั้งยังไม่สูญเสียความโปรดปราน ใยมิใช่เป็นการยิงธนูดอกเดียว ได้นกถึงสองตัวเล่า กวนอิงมีความคิดเรียบง่าย ได้ยินนางเอ่ยเช่นนี้ รู้สึกว่ามีเหตุผลอยู่ ตอนบ่ายเมื่อจักรพรรดิเจียเหอมาอยู่กับนาง ก็เอ่ยเสียงอ่อนโยน ฮ่องเต้ ข้าได้ยินว่าพี่ซูเฟยป่วยหนักไม่เบา ลงจากเตียงไม่ได้ ฮ่องเต้ไปเยี่ยมนางดีหรือไม่ ตอนเด็กข้าป่วยแล้วก็กลัวที่จะต้องอยู่คนเดียวที่สุด ซูเฟยสุขภาพแข็งแรง น้อยครั้งนักที่จะป่วย จักรพรรดิเจียเหอได้ยินแล้ว ก็บอกให้เย็นนี้นางกินข้าวเอง ลุกขึ้นจากไปด้วยสีหน้าเคร่งขรึม กวนอิงผิดหวังอยู่บ้าง แต่เมื่อคิดถึงอายุของซูเฟย ก็รู้สึกปลอดโปร่งขึ้นมา จักรพรรดิเจียเหอมาตำหนักเจาหนิง เมื่อมาถึงนอกตำหนัก มองกำแพงวังที่ทั้งคุ้นเคยและไม่คุ้นเคย จักรพรรดิเจียเหอพลันตระหนักได้ว่า พระองค์ไม่ได้มาที่นี่เกือบ3 เดือนแล้ว มิน่าเล่านางจึงล้มป่วย ยามเดินเข้าประตูตำหนัก นึกถึงเมื่อก่อนที่เมื่อพระองค์เสด็จมา ซูเฟยจะสวมชุดกระโปรงเรียบง่าย ยืนรอด้วยสีหน้าอ่อนโยน จักรพรรดิเจียเหอยิ่งรู้สึกผิดมากขึ้น กระทั่งพระองค์เดินเข้ามาในห้องด้านในเงียบๆ เห็นซูเฟยหลับตานอนบนเตียง ใบหน้าผอมลงอย่างเห็นได้ชัด ก็ปวดใจขึ้นมา ปัดมือส่งสัญญาณให้เฉินกงกงกับว่านฉวนออกไป พระองค์นั่งลงข้างเตียง กุมมือผอมบางของซูเฟยไว้ อีกมือหนึ่งลูบใบหน้านาง ซูเฟยอายุใกล้จะ40แล้ว บำรุงรักษาอย่างไร หางตาก็มีรอยย่นอยู่ดี แต่นางไม่เคยพยายามปกปิดต่อหน้าพระองค์ ไม่เหมือนฮองเฮาที่แต่งหน้าให้งามล้ำเสมอ มีครั้งหนึ่งเจินเกอเอ๋อมาหานาง ซูเฟยยังยิ้มแย้มสอนเจินเกอเอ๋อลูบรอยตีนกาของนาง พระองค์นั่งมองอยู่ด้านข้าง รู้สึกว่าท่าทางเป็นธรรมชาติของนาง ไม่ด้อยไปกว่าเมื่อตอนเยาว์วัยเลย ลูบไปสักพัก พระองค์ก็ชะงักไป สายตาของจักรพรรดิเจียเหอหยุดอยู่ที่เส้นผมของซูเฟย เส้นผมดำขับแพรสยายดุจแพรต่วนเหมือนเดิม ดังนั้นผมสีเงินเส้นนั้นจึงสะดุดตาเป็นพิเศษ จักรพรรดิเจียเหอตกใจ มองหาอย่างละเอียด เมื่อแน่ใจว่ามีเพียงเส้นเดียว พระองค์ก็ดึงออกอย่างระมัดระวัง อย่างไรเสียก็เป็นสตรี คงไม่ยินดีที่จะพบว่าผมหงอกของตนเองเกิดเร็วยิ่งนัก ฮ่องเต้ ศีรษะรู้สึกเจ็บเล็กน้อย ซูเฟยมีเรื่องในใจ เดิมก็ตื่นง่ายอยู่แล้ว เมื่อเห็นบุรุษตรงหน้า ก็ตกใจส่งเสียงร้องออกมา จักรพรรดิเจียเหอปล่อยมือลง แขนเสื้อกว้างหลุบเข้าหากัน พระองค์หมุนผมสีเงินเส้นนั้นรอบนิ้วเงียบๆ สุดท้ายก็เก็บเข้าไปในถุงใต้แขนเสื้อ ถามนางเสียงอ่อนโยน ป่วยแล้วทำไมไม่บอกเรา แต่ไม่ต้องให้นางตอบพระองค์ก็รู้สาเหตุดี นางไม่ใช่คนที่ชอบแย่งชิงความโปรดปราน พระองค์มานางก็รับรองอย่างอ่อนโยน พระองค์ไม่มานางก็อยู่ในตำหนักเจาหนิงอย่างสำราญใจ บางครั้งจักรพรรดิเจียเหอยังหวังให้ซูเฟยหึงหวงเหมือนตวนเฟย ทำให้พระองค์รู้ว่านางใส่ใจความโปรดปรานของพระองค์เหมือนกัน แต่นางก็ไม่เคย จนกระทั่งวันนี้ พระองค์จึงเข้าใจว่านางแค่ไม่เอ่ยปากเท่านั้น ที่แท้ก็ยังใส่ใจจนกระทั่งล้มป่วย ทั้งผมยังหงอกขาวด้วย สายตาของบุรุษอ่อนโยนและละอายใจ ซูเฟยสบตากับพระองค์แล้วก็เข้าใจขึ้นมา นางนึกดูแล้ว อาการป่วยของนางครั้งนี้คงถูกผู้อื่นเข้าใจผิดว่าเกิดจากการสูญเสียความโปรดปรานสินะ ซูเฟยไม่ได้อธิบาย เอ่ยเสียงเบา ไม่เป็นอะไรมาก ยายต้องทำให้ฮ่องเต้ตื่นตระหนกด้วย พักรักษาตัวหลายวันก็ดีขึ้นแล้ว ข้ารู้ว่าฮ่องเต้ห่วงใยข้า แต่ไข้หวัดนี้ติดต่อคนได้ง่าย ฮ่องเต้เสด็จกลับไปเถอะ นางผายผอมเช่นนี้ จักรพรรดิเจียเหอไหนเลยจะตัดใจไปได้ ล้วนต้องโทษที่พระองค์เลอะเลือน พระองค์ผิดต่อจงถิง แต่ซูเฟยก็ไม่ได้ทำอะไรผิด อยู่เป็นเพื่อนพระองค์มา20กว่าปี คลอดบุตรชายให้ พระองค์กลับทอดทิ้งนางไม่แยแสทันที ใยมิใช่เป็นการผิดต่อนาง ไม่อาจผิดต่อจงถิงได้ หรือว่าสามารถผิดต่อซูเฟยได้ ในเมื่อจงถิงกลับชาติมาอยู่เคียงข้าง นางคงคิดตกแล้ว นอกจากนี้นางยังเตือนให้มาที่นี่ ใยมิใช่ไม่รังเกียจที่จะแบ่งปันพระองค์กับสตรีอื่นเล่า คนหนึ่งเป็นคนที่ชอบตอนเยาว์วัย อีกคนเป็นคนที่ชอบมา20กว่าปี พระองค์ล้วนตัดใจไม่ได้ จักรพรรดิเจียเหอลูบเส้นผมสีเงินในแขนเสื้อ เรียกว่านฉวนเข้ามา คืนนี้เราจะค้างที่นี่ เจ้านำฎีกาที่เรายังตรวจไม่เสร็จบนโต๊ะมา ว่านฉวนยิ้มถอยออกไป ซูเฟยตกใจที่ได้รับความโปรดปราน คิดจะห้ามปราม แต่เมื่อสบตาที่แฝงแววแน่วแน่ของจักรพรรดิเจียเหอ ก็ไม่ได้พูดอะไร ตอนกลางคืน จักรพรรดิเจียเหอป้อนยาให้ซูเฟยด้วยพระองค์เอง เมื่อซูเฟยหลับแล้ว พระองค์ก็เรียกหมอหลวงหลิวไปข้างนอก ถามถึงอาการเจ็บป่วยของนาง หมอหลวงหลิวค่อมเอวเอ่ย ทูลฝ่าบาท ร่างกายพระสนมไม่เป็นอะไรมาก ที่ล้มป่วยครั้งนี้ เพราะมีเรื่องกัดกุ้มมากเกินไป เลือดลมติดขัด ขอแค่คลายความกัดกุ้ม ก็จะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมจักรพรรดิเจียเหอพยักหน้า หมอหลวงหลิวไปแล้ว พระองค์ก็นั่งเงียบไปครู่หนึ่ง กล่าวกับว่านฉวนสองสามประโยค จากนั้นก็เข้ามาบรรทมในห้อง ป่วยทางใจก็เป็นอาการป่วย คืนนี้พระองค์ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น เพียงกอดซูเฟยไว้กับอก ตบหลังนางเบาๆ ด้านหลังตำหนักฉงเจิ้ง กวนอิงนอนเฝ้าห้องคนเดียวเป็นครั้งแรก ตั้งแต่ได้ถวายตัว รู้สึกไม่ชินอยู่บ้าง เซี่ยอินหยิบหวีงาช้างมาสางผมให้นาง เห็นสาวงามในกระจกเบะปากเล็กน้อยก็ยิ้มปอบ กุ้ยเหรินไม่พอใจใช่หรือไม่ ท่านอย่าเป็นเช่นนี้เลย จะว่าอย่างไรซูเฟยก็เป็นคนเก่าแก่ในวัง ฮ่องเต้ใส่ใจนางบ้างก็เป็นเรื่องปกติ กุ้ยเหรินใจกว้าง ฮ่องเต้มีแต่จะโปรดปรานท่านมากกว่าเดิม ถ้าท่านหึงหวงริษยาเพราะเรื่องนี้ ฮ่องเต้จะต้องไม่พอพระทัยแน่ ก่อนหน้านี้ฮองเฮามาเยือนด้วยตนเอง เตือนให้ฮ่องเต้เผื่อแผ่บารมีให้ทั่ววังหลัง ท่านลืมไปแล้วหรือว่าฮ่องเต้พิโรธเพียงใด กวนอิงเย็นวาบขึ้นมา ใช่แล้ว นั่นคือฮ่องเต้ นางจะหวังให้พระองค์โปรดปรานนางคนเดียวได้อย่างไร เพิ่งจะโปรดปรานนางได้3 เดือน ฮองเฮาก็ไม่พอใจนางแล้ว เตือนนางอ้อมๆอยู่เสมอ เวลาผ่านไปนานเข้า ถ้าฮองเฮาคิดจะลงโทษนางจริงๆ จักรพรรดิเจียเหอจะคุ้มครองนางได้จริงหรือ กวนอิงคิดตกแล้วก็สบายใจขึ้น เมื่อนอนบนเตียงสามารถหลับสบาย โดยไม่ต้องรับมือกับการตักตวงครั้งแล้วครั้งเล่าของจักรพรรดิเจียเหอ กวนอิงรู้สึกว่าจักรพรรดิเจียเหอโปรดปรานซูเฟยบ้างก็ไม่เลว แต่ทางที่ดีอย่าได้ไปหาฮองเฮา นางเคยเห็นซูเฟยแล้ว เป็นคนที่เป็นมิตรใกล้ชิดด้วยง่าย ฮองเฮาวางท่าสูงศักดิ์ราวกับว่านางไม่มีค่าควรเหลือบแล กวนอิงไม่ชอบที่สุด เจ้านายหลับแล้ว เซี่ยอินกับตงเสวี่ยก็เก็บข้าวของ เดินไปหน้าประตูห้อง ตงเสวี่ยปลายตามองคนที่หลับฝันหวานในม่านโปร่ง กระซิบกับสหาย พระสนมป่วยแล้ว พวกเราควรรายงานท่านอ๋อง เซี่ยอินใช้สายตาส่งสัญญาณให้นางหุบปาก อย่าลืมคำที่ท่านอ๋องสั่งไว้ ตงเสวี่ยสถานเฮือก ไม่กล้าคิดมากอีก ฟู่หลงชอบนอนตื่นสาย ถ้าสวีจิ้นว่างงานก็จะตื่นสายกับนางด้วย แต่ตั้งแต่ในบ้านมีเจินเกอเอ๋อก็ตื่นตรงเวลา สองสามีภรรยาก็ไม่ได้นอนขี้เกียจ ตื่นแต่เช้ามาเล่นกับบุตรชาย เจินเกอเอ๋อที่อายุ9 เดือน สามารถพยุงขอบรถเข็น ยืนโงนเงนไปมาได้แล้ว เขายื่นศีรษะออกมา มองสำรวจสวนดอกไม้อย่างสนใจ พ่อแม่ลูกเพิ่งจะไปถึงป่าต้นเฟิง สวีเจียก็เร่งรุดมา ท่านอ๋อง ซูเฟยป่วย ฮ่องเต้เรียกตัวท่านอ๋องกับพระชายาเข้าวัง สีจิ้นยังสุขุมอยู่ ถามเขาเสียงขรึม ใครมาถ่ายทอดราชโองการ ได้บอกหรือไม่ว่าพระสนมป่วยเป็นโรคอะไร เป็นลูกกงกง คนสนิทของว่านกงกง ฟังจากที่เขาพูด พระสนมไม่ได้เป็นอะไรมากนัก สีเจียเอ่ย ฟู่หลงค่อยระบายลมหายใจ เอ่ยเร่งเสียงแผ่วเบา พวกเราไปกันเถอะ สีจิ้นผงกศีรษะ ยื่นมือไปอุ้มเจินเกอเอ๋อที่ไม่รู้เรื่องราวขึ้นมา สาวเท้ากับเรือนฝูฉี เมื่อเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว พวกเขาสามคนก็รีบเข้าวังกัน คนของตำหนักเจ้าหนิง ไม่รู้ว่าพวกเขาจะมาเยือน แม่นมที่เฝ้าประตูเห็นสู้อ๋อง ที่เดิมทีควรจะถูกกักบริเวณอยู่ในจวน ก็ดีใจออกหน้าตา รีบส่งคนเข้าไปรายงาน ซูเฟยทราบข่าวกำลังจะลุกขึ้นอย่างยินดี บุตรชายกับลูกสะใภ้ก็เดินเข้ามาแล้ว ท่านแม่ไฉนท่านจึงป่วยได้ ฟู่หลงสาวเท้ามาหน้าเตียง เห็นแม่สามีมีสีหน้าอิดโรย ดวงตาก็แสบเคืองขึ้นมา ได้ยินเฉินกงกงบอกว่าท่านป่วยหลายวันแล้วไฉนไม่ส่งข่าวไปบอกพวกเรา ซูเฟยรู้ดีว่าเหตุใดตนเองจึงป่วย ไม่อยากให้ติดไข้หลานชาย ยิ้มสนทนากับลูกสะใภ้ไปได้เล็กน้อย ใจมุ่งไปอยู่ที่ร่างของเจินเกอเอ๋อแล้ว เจินเกอเอ๋อโตเพียงนี้แล้ว ยังจำย่าได้หรือไม่ เด็กเล็กโตไวไม่ได้พบหน้ามา2 เดือนกว่า ซูเฟยคิดถึงยิ่งนัก เจินเกอเอ๋อนวดไหล่ให้ท่านย่าหน่อย ไหล่ของท่านย่าเจ็บ สีจิ้นส่งตัวบุตรชายไปข้างหน้า เจินเกอเอ๋อฉลาดเฉลียว ระหว่างทางมารดาก็กำชับไว้แล้ว ยามนี้จึงซุกอกท่านย่าแต่โดยดี ยื่นมือไปนวดไหล่ให้นาง ซูเฟยพันใจอ่อนยวบขึ้นมา มีเรื่องในใจมากมายเพียงใด แต่เมื่อเห็นหลานชายตัวอ้วนขาวที่ฉลาดรู้ความ ก็โยนความกัดกุ้มทิ้งไป อุ้มเจินเกอเอ๋อขึ้นมาสำรวจไม่หยุด
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ